สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผม234บารมีบอนวันนี้มีบอนสีสวยมาแบ่งปันนะครับพี่ๆค่าจะส่ง1ต้น2ต้น50 บาท3ต้นจะส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสนใจโทร add ไลน์0649310997จ้าบอนด่างบอนป้ายสวยมาจ้ามาจ้าพี่ๆต้นนี้ไม้ใหม่จดทะเบียนกับทางสมาคมเรียบร้อยจ้ะพี่ๆชื่อว่าพันคุณผาเนาะอันนี้กระถาง6 นิ้วฟูๆล้นๆเลย ต้นแม่พันธุ์จ้ะเพราะว่ามีหน่อมาแล้วหนึ่งหน่อเนาะนี่ครับพี่ นี่หน่อเขา หน่อเขาหน่อเขาเนี่ยใบนี้ใบแล้วก็ใบนี้หน่อร่างเนาะแล้วก็นี่ต้นแม่ใหญ่รอดใหม่มาแล้วจ้ะชื่อว่าพันคุณผานะจ๊ะไม้ขอบใบม่วงเนาะพี่กระดูกม่วงด่างสวยๆจะแบ่งที่ 1,000 บาทจ้ะพี่ ต้นนี้เนาะ แม่พันธุ์ มีหัวแล้วก็มีหน่อมาแล้ว 1,000 บาทจากกระดูกม่วงขอบม่วงสวยๆพันขุนผาจ้ะชื่อว่าพันขุนผาเนาะ ไม้ใหม่ จดชื่อจดทะเบียนเรียบร้อยจ้า ด้านนี้ปราสาทเพชรจ้าปราสาทเพชรป้ายนะพี่ กระถาง5 นิ้วปราสาทเพชร500 บาทจ้ะปราสาทเพชรป้ายหน้าสวยๆหน้าสวยๆสวยเข้มดุดันไม่เกรงใจใครปราสาทเพชรนะจ๊ะ นี่ หลอดใหม่มาแล้วจ้ะแล้วก็มีต้นนี้นะจ๊ะ กระถาง5 นิ้วจะมีปราสาทเพชร500 บาท ต้นใหญ่มากลงกระถาง10ได้เลยนะครับพี่นี่อันนี้กระถาง5นี่คือล้นมากลงกระถาง10ได้เลย ปราสาทเพชรปราสาทเพชร อ่ะด้านนี้ ไม้แยกหน่อหนุมานประสานกายจ้ะไม้แยกหน่อประสานกาย300 บาทลิงน้อยน่ารัก หนุมาน ประสานกายหนุมานประสานกาย แล้วก็มี นาราทัศน์นาราทัศน์เป็นไม้แยกหน่อนะจ๊ะไม้แยกหน่อครับพี่ตอนนี้ มีหน่อมาอีกแล้วไม้แยกหน่อ นาราทัศน์นี่หน้าออกอมม่วงแล้วนะชมพูหน้าออกชมพูกระดูกม่วงสวยๆเลยกัดสีมาเต็มนี่มีหน่อมาแล้วเนาะนี่เห็นไหม ใบเบบีเบบีใบเบี้ยข้างล่างใบหน่อนะครับใบหน่อเนาะ นาราทัศน์นาราทัศน์250 บาทจ้ะพร้อมหน่อไปเลยพร้อมหน่อไปเลยนาราทัศน์ หน้าสวยๆหน้าสวยๆแล้วนี่เห็นไหมหน้าเข้มๆแต่อันนี้เดี๋ยวหน่อก็มาอย่างนี้นาราทัศน์ นี่เห็นไหม หน้าสวยๆ หลอดนี่เห็นไหมม่วง ม่วงเข้มออกมาเลย250จ้ะกระถาง6 นิ้วแล้วก็มีตรงนี้ให้ดูนี่ นาราทัศน์เนี่ยเห็นไหมมีหน่อมาแล้วนี่ มีหน่อมาแล้วสวยๆนาราทัศน์นาราทัศน์ นี่ พร้อมหน่อแบบนี้เลยจ้ะคุ้มๆต้นละ250นะจ๊ะนาราทัศน์เนาะ หน้าสวยๆนี่เดี๋ยวนี้ก็ใช่จ้ะนาราทัศน์เช่นกัน นี่กระดูกเข้ม กัดสีสวยมาแล้วนี่อันนี้คือหน่อนะจ๊ะใบข้างล่างนี่ ใบน้อยๆข้างล่างคือหน่อนะจ๊ะต้นหน่อต้นหน่อนาราทัศน์กระถาง6นิ้วกระถาง6นิ้ว250จ้า250นาราทัศน์ กัดสีสวยๆกัดสีสวยๆลิ้นมังกรไฟบอนกาบ แดงสวยๆจ้ะลิ้นมังกรไฟ250 6นิ้วจ้ะกระถาง6นิ้ว250ลิ้นมังกรไฟลิ้นมังกรไฟ ยิ่งโตยิ่งแดงจ้ะพี่ยิ่งแดดยิ่งแดง ยิ่งแดดยิ่งแดงยิ่งโตก็ยิ่งแดงกว่านี้นี่ลิ้นมังกรไฟสวยๆ250แดงสวยเข้มปัดเข้มปัด ตอนนี้ลูกไม้แยกหน่อเป็นลูกไม้ด่างม่วงอ่ะพี่ชมพูอมม่วงแบบนี้เนาะเป็นใบหอกนะครับเป็นใบหอกกระถาง6นิ้ว นี่ใบหอกกระถาง6นิ้วจ้ะ ลูกไม้แยกหน่อด่างชมพู อมม่วงใบหอกสวยๆแบบนี้จ้ะกระถาง6นิ้วจ้ะกระถาง6นิ้วเนาะ นี่เลยนี่เลยสวยๆเลย400บาทจ้ากระถาง6นิ้ว ลูกไม้ใบหอก แยกหน่อด่างชมพูอมม่วงอมม่วงแบบนี้นะจ๊ะ นี่สวยมากสวยมาก นี่ผมหมุนให้ดูนี่ ต้องมุมนี้ต้องมุมนี้ นี่ ลูกไม้ใบหอก ด่างชมพูอมม่วงสวยๆแบบนี้นะจ๊ะ400บาทจากกระถาง6นิ้วจ้ะพี่กระถาง6นิ้วเนาะกระถาง6นิ้วด้านนี้ตรีเพชรตรีเพชรเริ่มกัดชมพูมาแล้วจ้าไม้แยกหน่อ ตรีเพชรไม้ตับรามเกียรติ์นะจ๊ะไม้ตับรามเกียรติ์อาวุธคู่กายของหนุมานอาวุธหนุมาน ตรีเพชร250ไม้แยกหน่อกัดชมพูมาแล้วสวยๆจ้ายิ่งโตยิ่งชมพูเด้อยิ่งสวยยิ่งสวยไม้หน่อ กระถาง6นิ้วจ้ะกระถาง6นิ้วตรีเพชร ตรีเพชร ด้านนี้พันท้ายนรสิงห์ไม้หน่อเช่นกันจ้ะพี่กัดสีมาแล้วสวยสวย พันท้ายกระถาง6นิ้วเช่นกันใหญ่ๆ เบิ่มเบิ่มพันท้ายนรสิงห์200บาทจ้ะกัดสีมาแล้วไม้หน่อละจ้ะถ้าเอาไปเลี้ยงอันนี้ถ้าพี่ซื้อเบบีแบบจิ๋วๆเลยนะมันจะเขียวๆใช่ไหมก่อนจะไปเลี้ยงกัดสีแบบนี้ผมบอกเลย 4-5 เดือนขั้นต่ำ <laughs> อันนี้ไม้หน่อจ้ะเขาเลยกัดสีมาไวเนาะ นี่200บาทจ้ะพันท้ายนรสิงห์ฟอร์มสวยๆไม้แยกหน่อสวยๆทั้งนั้นเลย นี่กระถาง6นะจ๊ะกระถาง6นิ้วเนาะ กระถาง6นิ้วกระถาง6นิ้ว นี่ ต้นใหญ่พันท้ายนรสิงห์พันท้ายนรสิงห์ มาด้านนี้ก็หน่อยบอนใบ ออกใบไผ่ใบไผ่แต่คือเป็นไผ่กึ่งหอกนะพี่ไผ่ใหญ่อะไผ่ใหญ่แล้วก็ ที่ไม่ธรรมดาคือ น้องมีแข้งจ้า <laughs> น้องมีแข้ง ใบไผ่ ใบไผ่มีแข้ง เป็นพื้นใบดำด่างแดงนะจ๊ะแบบนี้นี่เห็นไหมนี่ ด่างแดงๆจ้ะด่างแดงเป็นริ้วๆแบบนี้นะจ๊ะ นี่ด่างแดงเนาะพื้นใบออกดำอมน้ำตาลด่างแดง มีแข้งด้วยมีแข้งด้วยมีแข้งด้วยสวยๆเป็นลูกไม้ผ่านะจ๊ะใบไผ่มันจะออกกึ่งใบหอกเนาะมันใบใหญ่นะพี่ต้นนี้300บาทจ้ะ300บาทนี่ ไม้แยกหน่อไม้แยกหน่อ ใบไผ่กึ่งออกกึ่งใบหอกใหญ่ๆด่างแดงมีแข้งมีแข้ง300 บาทกระถาง6นิ้วจ้ะกระถาง6สวยๆกระถาง6สวยๆ ด้านนี้ก็จะเป็นเทราบตีจ้าไม้แยกหน่อเทราบตีกระถาง6นิ้วกระถาง6นิ้วไม้แยกหน่ออย่างบางต้นอย่างนี้นะจ๊ะพี่ได้ไปแบบนี้เลยเดี๋ยวผมดึงให้ดูนี่เห็นไหม อันนี้คืออีกต้นหนึ่งนะพี่อีกต้นหนึ่งแล้วก็นู้นคืออีกต้นนึงนะหน่อเขาเป็นไม้แยกหน่อที่มีหน่อมาแล้วเนาะที่มีหน่ออย่างแล้วก็อย่างต้นนี้จ้ะพี่ต้นนี้เนาะนี่ ใบนู้นใบล่างนี่คือใบหน่อนะครับ ใบหน่อครับ นี่เทราบตีไม้แยกหน่อมีหน่อมาแล้วคุ้มๆจ้ะพี่สวยๆด่างสวยๆเลย250จ้ะกระถาง6นิ้วกระถาง6นิ้ว เทราปตีไม้หน่อทั้งหมดเลยนี่ไม้หน่อทั้งหมดเลยนี่อย่างต้นนี้ชอบต้นไหนก็เลือกได้จ้ะพี่เลือกได้จ้ะอ่ะ นี่เทราปตีไม้หน่อทั้งนั้นจ้ะพี่มีหน่อมาแล้ว นี่มีหน่อมาแล้ว แล้วก็ต้นนี้อย่างต้นที่ไม่มีหน่อพี่เดี๋ยวหน่อก็มาเนาะเพราะว่าแยกมาพร้อมกันเลยจ้ะแยกมาพร้อมกัน แยกมาพร้อมกันเลยไม้รุ่นเดียวกันกระถาง6นิ้วแค่บางต้นหน่อมาก่อนมาหลัง แบบเนี้ยอาจจะยังทิ่มอยู่ในดินจ้ะพี่มาแล้วแหละแต่คือยังไม่โผล่ประมาณนี้ <laughs> มาแล้วแต่ยังไม่โผล่เนี่ยอย่างนี้ต้นใหญ่หน่อยังไม่มาแต่คือน่าจะมาแล้วแค่ยังไม่โผล่ นี่ไซส์ใหญ่ เทราบตีไม้แยกหน่อ250สวยๆจ้าสวยๆจ้า ทางด้านนี้ มีไม้แยกดอกเป็นลูกไม้จ้ะพี่อันนี้เป็นลูกไม้เนาะด่างแบบว่าเข้ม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 ด่างเข้มเข้มเดี๋ยวนะ ไม่เสียหรือเปล่าอ่ะด่างเข้มเข้มแบบนี้จ้ะพี่ออก น้ำตาลน้ำตาลด่างออก แดง น้ำตาลอมเนี่ยด่างออกแดงๆแบบนี้เป็นริ้วๆแบบนี้จ้ะพี่นี่ ด่างแบบนี้เป็นลูกไม้ ลูกไม้แยกหน่อนะจ๊ะลูกไม้แยกหน่อเนาะเป็นลูกไม้เมล็ดแล้วแยกหน่อมาอีกที ต้นละ400 บาทจ้ะเป็นลูกไม้ด่างๆแบบนี้ ลูกไม้ด่างแยกหน่อ400 บาทสวยๆแล้วก็มีต้นนี้จ้ะมีต้นนี้ ต้นนี้ลูกไม้ด่างแยกหน่อออก น้ำตาลน้ำตาลอมน้ำตาลนะพี่ น้ำตาลเปิดออกแดง น้ำตาลอมแดง400 บาทจ้ะลูกไม้แยกหน่อรอดใหม่มาแล้วตอนนี้กระถาง6นิ้ว ด่างสวยๆด่างสวยๆ มาทางด้านนี้เป็นนางสุชาดาไม้แยกหน่อพี่ดูใบเท่าฝ่ามืออันนี้คือหน่อนะมีใบใหญ่มาก <laughs> นางสุชาดานางสุชาดา นี่ไม้แยกหน่อ250จะเป็นไม้แยกหน่อที่อย่างบางต้นแบบนี้ครับพี่นี่เห็นไหมอันนี้คือหน่อเขานะครับหน่อให้จีมมาเลยพี่หน่อจุกๆนางสุชาดานางสุชาดานี่ ไม้แยกหน่อมีหน่อมาแล้วสวยกระถาง6นิ้วจ้ะแล้วก็อย่างต้นนี้ก็หน่อก็มาแล้วเนี่ยเห็นไหมนู่นใบล่างจ้ะพี่ ใบล่างนู้นตรงกลางเห็นไหม นี่อันนี้หน้าแม่นี่แล้วก็หน่อเขานะครับต้นละ250จ้ะนี่นางสุชาดาไม้แยกหน่อมีหน่อมาแล้วนี่ก็ต้นหน่อเขา นี่ก็ต้นแม่ นี่อันนี้หน่อยังไม่มาแต่หน้านี่คือสวยมากกัดสีมาเต็มครับพี่ใบใหญ่มากนี่กระถาง6นิ้วกระถาง6นิ้ว กระถาง6นิ้ว250นะครับนางสุชาดาเนาะแล้วก็มีตรงนี้รัศมีเงิน รัศมีเงิน6นิ้ว200จ้ะป้ายสวยๆป้ายแจ่มๆรัศมีเงิน เทวกรรมลังรัก ด่างสวยๆเม็ดสีเริ่มมาแล้วจ้ะดูใบใหม่ล่าสุดเห็นไหมเม็ด <laughs> จะเม็ดเลยเม็ดสีเม็ดสี เม็ดสีมาแล้วถามอ่ะเม็ดสีจ้ะพี่เม็ดสีไม่ใช่เม็ดสีแล้วจ้ะ เทวกรรมรังรัก250บาทจ้ะด่างเหลืองมาเลยใบใหม่ใบใหม่ด่างเหลืองมาเลย นี่ไม้แยกหน่อเทวกรรมรังรักกระถาง6นิ้วจ้ากระถาง6นิ้ว แล้วก็มีตรงนี้ เพชรบ้านปทุมเพชรบ้านปทุมไม้หน่อเช่นกันจ้ะพี่กระถาง6นิ้วเพชรบ้านปทุม ไม้ แยกหน่อไม้แยกหน่อ250บาทจ้ะสวยๆนี่ ป้ายแดงเข้มๆสวยปัดแสบตาเพชรบ้านปทุมนะจ๊ะเพชรบ้านปทุมไม้หน่อต้นใหญ่กระถาง6จ้ะกระถาง6ฟอร์มเต็มๆฟอร์มล้นๆกระถาง6เลยเพชรบ้านปทุมเนาะ250จ้า6นิ้ว6นิ้ว สวยๆไม้หน่อ ใบใหญ่โตไว้โตไวจ้ะด้านนี้หน่อเช่นกันส่วนมากไม้ล็อตนี้ต้นนี้จะเป็นไม้แยกหน่อจ้ะพี่เพราะว่า รุ่นนั้นผมไปผ่า พวกหลวงตาเมืองมณีล้อมเพชรรามนนท์เนาะแล้วก็ไม้พวกเนี้ยคืออยู่ในเป็นในฟอร์มกอคือหน่อให้จุกให้จีมกันหมด ก็ได้ปาดหน่อมาได้จัดไปชุดใหญ่อยู่สำหรับไม้ตู้นี้ที่ฟอร์มเก็บกระถาง6นิ้วเนาะอ่ะอันนี้กระถาง6ไม้หน่อ เดี๋ยวนึกชื่อก่อน คุยไปคุยมา มันติดอยู่ที่ปลายลิ้นนี่แหละพี่ติดอยู่ที่ปลายลิ้นนี่แหละ อุดรรัศมีอุดรรัศมีหันนะอุดรรัศมี นั่งนึกอยู่คุยไปคุยมาคุยไปเรื่องอื่นลืมชื่อกันซะงั้นลืมชื่อกันซะงั้นอุดรรัศมีจะไม้แยกหน่อ นี่หน้าสวยเข้มๆแบบนี้จ้ะ สวยแจ่มๆสวยแรมๆแบบนี้ไม้แยกหน่ออุดรรัศมี450บาทจ้ะ450ไม้แยกหน่อ อุดรรัศมีแล้วก็มีหน่อนี้นะจ๊ะหน่อที่2เนาะ หน่อที่2อุดรรัศมี450เช่นกันจ้ะ กระถาง6นิ้วครับกระถาง6นิ้วอุดรรัศมีอุดรรัศมี หน่อที่1นะจ๊ะอันนี้ต้นนี้เป็นหน่อที่1แล้วกันต้นนี้หน่อที่1อันนี้หน่อที่2จ้าหน่อที่2อุดรรัศมีกระถาง6นิ้ว6นิ้ว เปิดปุ่มนี้หน่อย ด้านนี้ อันนี้นางสุชาดาอีกต้นมาอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็คือมีหน่อเช่นกันจ้ะพี่เห็นไหมโน้หน่ออยู่ข้างล่าง นี่ฟอร์มกอ คือเป็นไม้ฟอร์มกอไปแล้ว เป็นไม้แยกหน่อที่เป็นไม้ฟอร์มกอไปแล้วจ้ะ เนี่ย มีทั้งแม่ต้นแม่ต้นหน่อขึ้นมาแบบว่าสวยๆแบบนี้เลยจ้ะพี่ แล้วกัดสีเร็วนะ ไม้หน่อกัดสีเร็วมากจ้ะ ไม้หน่อกัดสีเร็วมาก ใบใหญ่ นี่250จ้ะสุชาดากระถาง6นิ้ว อันนี้สีเลือกงามไซส์แม่พันธุ์กระถาง6เช่นกันจ้ะกระถาง6ป้ายเหลืองสวยๆแจ่มๆเม็ดสีมาแล้วจ้ะ เม็ดสีมาละสวยๆสีเลือกงาม700บาทไซส์ใหญ่ใบเท่าฝ่ามือจ้ะพี่ นี่ความสวยเขาอยู่ที่นี่เลยพี่ที่เม็ดสีเนาะ นี่เม็ดสี อันนี้ยังไม่สุดนะครับ ถ้าสุดนี่คือเม็ดแดงทั้งใบถ้าพี่เลี้ยงสุดนะถ้าพี่ได้ไปแล้วเลี้ยงสุดคือแดงทั้งใบสวยมากอย่างนี้ใบใหม่ออกมาครับพี่เนี่ย เม็ดสีมาแจ่มๆเจ็บๆแบบนี้เลย สีเลือกงาม700บาทกระถาง6นิ้ว อันนี้คือแบ่งแม่พันธุ์เลยจ้ะพี่อันนี้คือเป็นไซส์แม่พันธุ์แล้วเป็นไซส์แม่พันธุ์แล้ว นี่ เลี้ยงรอหน่อเลย ไม้สร้างหัวแล้วเรียบร้อย นี่มีหัวแล้วสีเลือกงาม700บาท สวยมากสวยมาก นี่ เห็นไหมฟอร์มเต็มที่ฝ่ามือไปถ้าฝ่ามือจะพี่ ใหญ่มากใหญ่มาก อันนี้อะไรเอ่ยฟอร์มกออ๋อรัศมีเงินรัศมีเงิน รัศมีเงินฟอร์มกอจ้ะพี่จัดไปเลยไหมกระถาง6นิ้วมีอันนี้2ต้นเลย ไม่ได้แยกนะครับ นี่คือไม่ได้ปลูกรวมอันเนี้ยมันเป็นเขี้ยว ชิ้นเขี้ยวในชิ้นเดียวกันเป็นแบบเป็นหน่อเป็นอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยมีฟอร์มกอเลย น่าจะ2หรือ3ต้นไม่รู้เนี่ยจุกๆ200แล้วกันมีรัศมี เงินต้นนี้เนาะรัศมีเงิน200ฟอร์มกอสวยๆแน่นๆเลยไม่รู้ว่า2หรือ3ต้นนะไม่รู้ว่า2หรือ3ต้น อันนี้ไม้แยกหน่อ9ทับจ้ะ6นิ้ว250ไม้แยกหน่อ9ทับ9ทับ9ทับ หน้าแดงหน้าแดงใบนี้ยออกทองแล้ว หน่อนี้ผมว่าน่าจะเป็นหน้าที่ครบขาวแดง ขาวแดงเหลืองทองสวยครบจบในหน่อเดียวแน่นอนตอนนี้250จ้ะไม้ หน่อ9ทับกระถาง6นิ้วกระถาง6นิ้ว นี่อันนี้ก็เป็นกาบลิ้นมังกรไฟนะครับ นี่ใบใหม่ยังกลางไม่สุดจะลิ้นมังกรไฟ250จ้ะ กาบด่างแดงสวยๆยิ่งโตยิ่งแดงพี่ยิ่งอัดแดดยิ่งแดงยิ่งอัดแดดยิ่งแดงอ่ะ ฮะ อะไร เลยผมจะเลยไปไหน <laughs> ลูกไม้ก่อนลูกไม้เมล็ดลูกไม้เมล็ดหน้า ชมพูทองจ้ะลูกไม้เมล็ดต้นใหญ่ นี่ น่าจะเป็นต้นที่ใหญ่ที่สุดในตู้แล้วพี่ครึ่งตู้ ลูกไม้เมล็ดนะจ๊ะหลอดใหม่มาแล้วจ้ะด่างสวยออกมาเลยเป็นลูกไม้เพาะเมล็ดนะครับ เพาะเมล็ดเนาะนี่ มีใครสายทำเกสรผสมเกสรไม่มีเหลือก็เลี้ยงสวยงามก็ได้ไม่ต้องผสมกันเลยเนาะนี่ตัวนี้เลยลูกไม้เพาะเมล็ดจากชมพูทองสวยๆ500 บาทจ้ะพี่500นี่ใบนี้ก็ใช่นะใบฮาฟครึ่ง ใบฮาฟครึ่งหลอดใหม่มาแล้วกระถาง5นิ้วเอ้ยเดี๋ยวนะ หน่อมาแล้วว่าเพิ่งเห็น ลูกไม้เมล็ด อ่ะไม่เป็นไร ขึ้นไปแล้วก็จัดไปเลยจ้ะพี่เดี๋ยวให้ดูหน่อผมก็เพิ่งก้มไปเห็นเหมือนกันผมจะดูก้มดูกระถางนี่จะหน่อเขาหน่อน้องหน่อน้อง นี่ ลูกไม้เมล็ดมีหน่อมาแล้วจ้ะหน้าหน่อนี่ทองสวยออกมาเลยนี่หลอดใหม่ก็แจ่มแจ่ม มีหน่อแล้วอะราคาเดิมจ้ะพี่500 บาทตามที่ขึ้นไปเลยเซอร์ไพรส์มากมีหน่อมาแล้วเซอร์ไพรส์มากมีหน่อมาแล้ว ใบแข็งมากนะพี่ใบแข็ง นี่ใบแข็งสวยเลยไม่ได้บอบบางเลยนี่ ใบแข็งมากแข็งปกสวย นี่ถามว่าใบแข็งดียังไงก็มันจะ ใบมันจะเสียยากครับพี่ใบคือเขาเรียกว่าใบมีปัญหาเรื่องใบช้ำน้ำเนาะมันจะเกิดขึ้นยากสำหรับบอนที่ใบแข็งๆเดี๋ยวไปดูตรงมุมนู้นหน่อย ด้านนี้ อ่ะสีกรานสีการหน้าชมพูขอบทองสวยแจ่มโบ๊ะกระถาง 5.5 นิ้วจาก450ครับพี่สีกาญจนาภิเษกเจน2นะครับเจน1มันจะเป็นหน้า อมแบบน้ำตาล พื้นใบออกน้ำตาลน้ำตาลทึบๆออกทึบๆแล้วก็ออกแดงเลือดหมูมันจะทึบๆเนาะมันไม่ค่อยสวยมันไม่ค่อยสวยแล้วกันมันจะไม่แจ่มจัดจ้านแบบนี้แบบเจน2เจน2นี่ชมพู ชมพูเข้มปัดเลยชมพูแบบหวานๆแล้วก็ขอบทองแบบนี้450จากสีกาญจนาภิเษก เจน2เจน2เจน2เรนูนครเรนูนครจ้าเรนูนคร 5.5 นิ้ว เรนูนครกระถาง 5.5 นิ้วนี่200 บาทจ้ะเรนูนคร เรนูนครเปิดมุมนี้ให้หน่อยเปิดมุมนี้ให้หน่อย200 บาทเรนู นครแล้วก็มีอันนี้เป็นลูกไม้ผ่าจ้ะพี่ลูกไม้ผ่าเนาะ หน้าเขาจะออก ชมพูกระดูกออกม่วงๆแบบนี้เป็นลูกไม้ผ่าใบใหญ่มากต้นใหญ่กระถาง6 นิ้วจ้ะพี่เนี่ยใหญ่มาก400 บาทจ้ะ ลูกไม้ผ่าหน้าชมพูสวยๆกระดูกม่วง เข้มแบบนี้นะจ๊ะใบแข็งกันแข็งมากไม่ได้ค้ำใบเลย สวยมากนี่ อันนี้ใบนี้มันจะออกทองๆนะพี่อันนี้ออกชมพูใช่ไหมกระดูกม่วงใบนี้มาเปิดด่างทองเฉยเลย สวย นี่ตะโพกเห็นไหมตรงที่นิ้วโป้งผมจับ ด่างทองจ้าลูกไม้ผ่าด่างสวยต้นนี้ เดตินี่จ้ะพี่เดตินี่เดตินี่ ใหญ่มาก <laughs> ใหญ่และสวยมากด่างสวยเลยแบบนี้เดตินี่เดตินี่350จ้ะกระถาง6 นิ้วนี่จะเป็นไซส์แม่พันธุ์และใหญ่จริงๆ เดตินี่ไม้ใหม่จ้ะพี่ไม้ใหม่ อันนี้ชื่อเขาเลยนะชื่อออกแนวอินเตอร์หน่อยนะพี่เดตินี่เนาะ350 ไม้ใหม่หน้าสวยๆด่างสวยๆแบบนี้จ้ะ ออกกระดูกเข้มมากนะมีเม็ดชมพูแล้วก็ด่างออกเหลืองๆเนาะ สวยเด็ดที่นี่ใบแข็งก็แข็งเช่นกันเถนขวาดเถนขวาด เถนกวาดบอนป้าย บอนป้ายชมพูสวยๆ แบบนี้จำนวนมีน้อยจ้ะพี่เพราะว่าทำป้ายยากเนาะเถนกวาดสวยๆแบบนี้จ้ะพี่กระถางสี่ กระถางสี่แต่น้องใบใหญ่มาก นี่เถนกวาด300 บาทจ้ะ300 บาทเถนกวาด บอนเก่าบอนป้ายหายากสวยๆนะจ๊ะนี่เถนกวาด300 บาทหลอดใหม่มาแล้ว ป้ายออกมาเลย อ่ะชายชนกันหน่อยแดงๆตรงนี้จ้ะพี่ชายชนกระถาง 5.5 นิ้วกระถาง 5.5 นิ้ว ชายชน150 บาทครับ จัดไป ชุดสุดท้ายแล้วใช่ไหม สุดท้ายท้ายสุดแล้วหมดแล้ว นี่หมดรุ่นหมดรุ่นไม่ใช่อะไรพี่หมดรุ่น ก็รอผ่ารุ่นใหม่อีกนาน หลายเดือนชายชนจะ150แดงๆอันนี้คือคัดแต่แดงแดงพี่ดู ไม่มีหลุดจ้ะไม่ต้องกลัวหลุดใครที่แบบว่าเช้ามาแล้วเดินไปลุ้นตู้บอลตู้ใบนะลุ้นชายชนใช่ไหมว่าออกมาหลอดใหม่มันจะแดงให้ไหมน้อ จริงๆอันนี้อ๋อเก็บไว้ตั้งแม่ <laughs> อ่ะปล่อยไปแล้วไม่เป็นไร150จ้ะพี่กระถาง 5.5 นี้พี่ดูใบใหม่อันนี้ใบใหม่นะแดงแป๊ดแล้วพี่ดูอย่างต้นนี้เห็นไหมอันนี้ไม่ต้องลุ้นแดงตั้งแต่หลังใบเลยจ้ะพี่เนี่ยอย่างนี้เลย อย่างนี้เลย <laughs> แดงแป๊ดคัดทำแม่พันธุ์ไม่ต้องห่วงจ้ะพี่150ชายชนนาทีทองเลยกระถาง 5.5 จ้ะพี่เนี่ยสวยๆ แดงแป๊ดแดงแป๊ด ทุกต้นแดงทุกใบสวยๆเลย150จ้ะ แล้วก็มี ไม้ใหม่หน้าด่างทองสวยๆแบบนี้พี่ชอบไหมชอบไหมชื่อว่า9กะรัตจ้ะหน้าส้มทอง ต้นใหญ่แบบนี้นะจ๊ะด่างส้มทองนี่9กะรัตจ้ะ9กะรัต9กะรัต ชื่อออกไปทางเพชรพลอยนะพี่เพชรเนาะเพชร9กะรัตอะไรประมาณนี้นี่ เห็นไหมพี่ใบล่าสุดใบนี้เลยใบที่ผมแตะ ส้มทองสวยอร่ามงามแท้แลตะลึงฮะกระถาง6นิ้วกระถาง6นิ้ว9กะรัต9กะรัต550 บาทครับพี่559กะรัตด่างส้มทองไม้ด่างส้มทอง ได้แค่นี้แหละพี่พามาเพราะที่เหลือ เขียว เขียวเป็นไม้ที่โอ้โหทำค่อนข้างแบบ ตึงมืออีกต้นนะพี่ทำยากทำยาก550จ้ะส้มทองสวยๆแล้วไม้ส้มทองไม้ออกหน้าส้มแบบนี้พี่ หายากเด้อหายากเด้อ ทำยากไม้ใหม่รุ่นนี้559กะรัตมีต้นเดียวจ้าสวยๆเลย ต้นนี้รัชโลธรรัชโลธรเดี๋ยว ใบใหญ่มากพี่นี่รัชโลธรต้นใหญ่พี่ดูมือ บังมือผมมิดเลยมิดซีรีเลยมิดซีรีเลยนี่ รัชโลธรไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ต้นใหญ่มากพี่กระถาง 5.5 นิ้ว ด่างชมพูสวยๆแบบนี้ รัชโลธร400 บาทจ้ะ400 บาท 400 บาท รัชโลธรเนาะใบใหญ่ๆใบ บังฝ่ามือมิดหน้าด่างชมพูสวยหวานแบบนี้จ้ะ400 บาท รัชโลธร ด้านนี้ศิลาหุ้มทองกระถาง 6 นิ้วครับศิลาหุ้มทองหน้าทองนะหลอดใหม่ก็ทอง ทองสวยออกมาเลยจ้ะพี่นี่หลอดใหม่ นี่หลอดใหม่หลอดใหม่ ทองเหลืองทองสวยออกมาเลยศิลาหุ้มทองหน้านี้300 บาทจ้ะพี่ หน้าเขียวทองเนาะหน้าเขียวทองหน้าทองหน้าทองศิลาหุ้มทองหน้าทองหลอดใหม่เหลืองทองสวยแจ่มโบ๊ะแน่นอนกระถาง6 นิ้วจ้ะ300 บาท ศิลาหุ้มทองสวยๆต้นนี้จ้ะ อันนี้มณีแผง มณีแผงมณีปกติ อ่ะ ไม้หน่อ ชมพูทวีปชมพูทวีปไม้แยกหน่อชมพูทวีปจ้ะ ไม้แยกหน่อชมพูทวีป200 บาทครับพี่กระถาง6 นิ้วไม้หน่อ นี่ชมพูเป็นๆ กระถาง6 นิ้วไม้แยกหน่อเนาะไม้แยกหน่อด้านโน้นราศีสิงห์กับ อมรใช่ไหมเดี๋ยวผมวนไปดูดีกว่า มันจะไกลไปมันจะไกลไป เดี๋ยวเปิดเลยเปิดเลย อ่ะ อันนี้ทอฝันจ้ะพี่องค์หญิงทอฝันเนาะ6 นิ้วเช่นกัน กระถาง6 นิ้ว200 บาทองค์หญิงทอฝัน กระถาง6ใหญ่ๆเบิ่มๆนี่ต้นที่2อ่ะองค์หญิงทอฝัน6 นิ้วเช่นกันจ้ะ ต้นใหญ่200 บาท200 บาทอันนี้9ทับใหญ่เบิ่มเพิ่มแล้ว <laughs> คนแพ็คน่าจะบ่นคนแพ็คน่าจะบ่นว่าใหญ่เกินใหญ่เกินเดี๋ยวเอาไว้ทำแม่พันธุ์เดี๋ยวไว้ผ่าแล้วกันเดี๋ยวนั้นใหญ่ใหญ่มากอ่ะต้นนี้ราศีสิงห์จ้ะ ตับราศีสวยๆหลอดใหม่มาแล้วจ้าสวยยันแข้งสวยยันกาบอะครับพี่ ราศีสิงห์700 บาทจ้ะ700 บาทราศีสิงห์เนาะ ตับราศีสวยๆของผมชอบราศีมีนนะพี่เนาะแต่สิงห์ผมก็เลี้ยงผมก็ปลูกผมก็ผ่านะเพราะว่าผมเกิดราศีมีนไม่ใช่อะไรผมเลยชอบราศีมีน สิงห์ก็ชอบสิงห์ก็สวยจ้ะพี่สิงห์ก็สวยแบบนี้เลย นี่700 บาทจะใบใหญ่ใบแข็งมากนี่4 นิ้วสอด ใหญ่ๆเลยราศีสิงห์ราศีสิงห์หลอดใหม่มาแล้วจ้ะ700สวยๆหน้าด่างฮับครึ่งฮับครึ่งเลย ด่างฮับครึ่งเลย ต้นนี้ทศกัณฐ์หน้าทองจ้าทศกัณฐ์ หน้าทองทศกัณฐ์หน้าทองนี่ ทศกัณฐ์หน้าทอง สวยๆนี่เห็นไหมพี่อันนี้เขียวครึ่งทองครึ่งเลยนะ เขียวครึ่งทองครึ่งทศกัณฐ์ หน้าทองนี่ ต้นนี้550 บาทครับพี่550ทศกัณฐ์หน้าทองฟอร์มกระถาง5ล้นล้น550จ้ะ ทศกัณฐ์หน้าทองนี่เม็ดสีแจ่มๆ ป้ายเหลืองทองสวยๆ ทศกัณฐ์หน้าทอง นี่550ด้านนี้อมรรัตนโกสินทร์จ้ะอมรรัตนโกสินทร์ นี่ด่างเทพๆใบที่ผมแตะเห็นไหมพี่ แดงแป๊ดอันนี้ขนาดในกล้องนะพี่ต้นจริงสวยแดงมาก สวยแดงแยงตามากคันแน่700 บาทจ้ะอมรกระถาง5 นิ้วนะคะพี่กระถาง5 นิ้ว น่าจะเป็น 5.5 ขอบกว้างน่าจะเป็น 5.5 นิ้ว อมรรัตนโกสินทร์จ้ะ700แดงแป๊ดหลอดใหม่มาแล้วจ้ะฮาร์ปครึ่งเด้อหลอดใหม่นะ สวยๆเลย สวยสีแดงมันแยงตา <laughs> สีแดงมันแยงตาอ่ะมีต้นนี้เดี๋ยวนะ ขยับต้นนี้ก่อนจ้ะ ขยับต้นนี้ก่อน นี่ไม้อันนี้เป็นไม้หน่อเศรษฐีปีชวดเศรษฐีปีชวดไม้แยกหน่อจ้ะไม้หน่อไม้หน่อต้นนี้ ใบใหม่นี่ใบนี้เลยพี่ ด่างทองด่างแดง นี่ด่างแดงด่างทองฮาร์ปครึ่งจ้ะใบล่าสุดใบล่าสุด เศรษฐีปีชวดไม้แยกหน่อ 1,500 บาทจากกระถาง6 นิ้ว ไม้หน่อหน้าสวยๆ นี่ใครอยากเป็นเศรษฐีใช่ไหมชั้นนาทีชั้นนาทีห้ามห้าม อ่ะ เล่นไปแป๊กไปอะไรก็ว่ากันไปจ้ะพี่ๆเนาะ 1,500 บาทเศรษฐีปีชวด ตรงนั้นตรงนู้นมีอะไรผมเดี๋ยวผมส่องก่อนเดี๋ยวผมส่องก่อนอ่ะเอ้ยเหมือนเกาะเกร็ดเห็นเกาะเกร็ดด่างเหลืองครับครึ่ง อันนี้เบญจะรงเบญจะลง เบญจะลงเนี่ยนะผมดูก่อนน้องมี เบญจะลงน้ำทองจ้ะพี่กระถาง6 นิ้วมีหน่อมีหน่อไม้แยกหน่อแล้วก็มีหน่อนี่ใบหน่อเขาใบเหลืองนี่ต้นนี้เลยพี่ด่างเหลืองครับครึ่งใบหน่อกระถาง6 นิ้วจ้ะเบญจะลง น้ำทองเบญจะลงน้ำทอง นี่ เบญจะลงน้ำทอง250จ้ะ นี่มีหน่ออีกหนึ่งหน่อนะนี่มีหน่ออีกหนึ่งหน่อนี่หน่อด่างเหลืองครับครึ่งเลยใบหน่อเขาเบญจะลงน้ำทอง250จ้าไม้แยกหน่อสวยสวยเลยสวยๆเลย เดี๋ยวผมจะมาดูอะไรเกาะเกร็ดเกาะเกร็ดนี่ เกาะเกร็ดใบล่าสุดด่างเหลืองห้าครึ่งเม็ดสีมันแล้วจะแจ่มกระถาง5 นิ้วจ้ะพี่นี่ฟอร์มเต็ม เกาะเกร็ดใบใหม่เปิดมาจึ้งเฉย <laughs> ใบใหม่เปิดมาจึ้งเฉยอ่ะ200แล้วกันจ้ะพี่200เมืองเกาะเกร็ดใบใหม่ด่างเหลืองครับครึ่งเนาะฟอร์มใหญ่ๆกระถาง5 นิ้ว มาแบบเขาเรียกว่าอะไรมากลับตัวกลับใจที่ใบใหม่แล้วด่างเหลืองฮับครึ่งมาเลยเมืองเกาะเกร็ด200ด้านนี้เจ้าสาวจ้ะเจ้าสาวเป็นแป่นเลยชมพู นี่ เจ้าสาวหวานไหมหวานไหม เขียวตัดชมพูละมุนละมุนจ้ะพี่แจ่มมาก ความตัดกันของพื้นใบกับความป้ายชมพูของเขา350จ้ะพี่เจ้าสาว นี่หน้าหวานสุดละมุนต้นนี้จากกระถาง5 นิ้วเจ้าสาวเจ้าสาว350พื้นใบกับความด่างผมชอบมากเลยตัดกันมากตัดกันมาก นี่เอาไว้ตรงนี้ดีกว่าอึ๊บ โอเคก็ประมาณนี้จ้ะพี่สนใจต้นไหนเนาะ0649310997โทร add ไลน์ได้เลยจ้าเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ด้วยนะจ๊ะฝากกดติดตามด้วย234บารมีบอนเนาะ แวะไปแวะมาไม่ซื้อไม่ว่าแวะชมกันก็อย่างดีจ้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า